สวัสดีครับ สวัสดีอยู่ผมช่อง YouTube 100รถซิ่งครับผม คลิปนี้ก็มี พ่วงลากนะครับผม อเนกประสงค์นะครับผมมานำเสนออีกหนึ่งตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวนะครับผม หรือว่ารถแมคโครเล็กนะครับผม รับน้ำหนักได้ประมาณ 3 ตัน 3-4 ตันได้ครับผมเป็นเหล็กรางหน้า 4 นะครับ เดี๋ยวพาไปชมสเปคนะครับ นี่ครับ นี่ครับมีตัวล็อกอย่างดีนะครับทำตัวล็อกให้อย่างดี ไม่หลุดนะครับ นี่ครับเหล็กนะครับ เหล็กหน้าสี สวยๆครับผมต่อมาใช้งานได้ประมาณ 3-4 ปีนี่แหละครับ บันไดก็เป็น เหล็กรางน้ำหน้า3นะครับ ยางก็พอใช้นะครับ ทั้ง4เส้นนะครับ ยางก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ความกว้างอยู่ประมาณ175นะครับ ความยาวอยู่ประมาณ400 450นะครับ นี่ครับขนรถเกี่ยวนะครับ กระทะสวยๆ กระทะสวย ยางสวย นะครับ เหล็กสวยๆนะครับผม ไม่ผุนะครับ นี่ครับผมหัวลาก คอลากก็สวยนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับผมท่านใดที่กำลังหาไว้ใช้งานนะครับผม ขนรถเกี่ยวรถไถ นะครับรถแมคโครเล็ก ได้เลยนะครับผม ราคาอยู่ที่ 25,000 ครับผมต่อรองนะครับ สวยๆนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0953961028 นะครับ นะครับก็มีรถเกี่ยวเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผม กำลังเช็คสภาพอยู่นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวให้ชมนะครับผมแต่งเต็มนะครับผมเกี่ยวดันปูปากเลด นะครับ ช่วงล่างแท็กสวยสองข้างนะครับผม ก็ ขอฝากไว้เป็นทางเลือกอีก นะครับ คลิปนี้ก็ รีวิวนะครับ พ่วงลากก่อนนะครับผมเดี๋ยว นี่ครับผม ท่านใดที่กำลังหาครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยครับผม100รถซิ่งนะครับ ฝากด้วยครับสวัสดีครับ